ว้ายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้ว้ายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดย รถจักรยานยนต์ Yamaha Fazzio Hybrid Connected มื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่ ฮา Challenge
กลับมาอีกแล้วครับกับฮา Challenge บอกแล้วกลับมาตามคำเรียกร้องนะครับ วงล้อหรรษา
หรรษายังไงคุณกัตผมยังงงอยู่เลยยังไงกติกามีอะไรบ้าง
กติกาของเกมนี้ก็คือว่าเราจะเล่นวนกันไปนะครับ ตั้งแต่หัวไปท้ายคนละหนึ่งรอบนะครับ โดยการหมุนรูเล็ตอันนี้ครับหมุนวงล้อปึ๊บบทลงโทษไปหยุดตรงไหนก็ว่ากันไปแล้วแต่บทลงโทษครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ลุงลงก่อนนะครับ โดยผมจะเป็นคนหมุนให้
อ้าวผมไม่ได้หมุนเองเหรอครับคุณกัตครับ
โอ้ยเจ๊ไปดูกระชางนอกไป ไอ้เวรเลยเดี๋ยวมึงเล่นไปเดี๋ยวมึงก็รู้เองแหละเกรงใจสีเสื้อกูบ้าง เฮ้ยไม่ลายขวางแล้วด้วย
ที่ต้องให้ผมหมุนให้เนี่ยเพื่อความยุติธรรมของทุกคนอยู่ที่ดวงใครดวงมันว่าใครจะโดนบทลงโทษอะไรเอาโอเคลุงรงครับเอาแรงหรือเบาลุงรง
เบาเร็วๆเข้าอยากจะไปกินน้ำพริกเต็มทีแล้ว
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
อยากไปกินน้ำพริกจะแย่เลยจะพักกินน้ำพริก สั่งมาแล้วน้ำพริกพันท้ายสั่งมาแล้วน้ำพริกพันท้าย
เขามีสุกี้เขามีสุกี้
สุกน้ำจิ้มไก่อะนะน้ำจิ้มไก่ของเราน้ำพริก
กับหมูคนละอัน 1 2 3 เฮ้ย
เนี่ยไม่กินเผ็ดมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วกินแล้วกินแล้ว
ไม้กินเผ็ดจะไม้กิน
โอ้โหได้กินทุกคนเลยเหรอ โอ้โหอะไรวะ
ตีทุกคนคนละหนึ่งที
อะไรวะ
เดี๋ยวอุปกรณ์ครับ
ไอ้นี่ก่อน
โอเคนะ
เบานะ
โอเคนะเอ้าอ๋อน่ะกูรักอ่ะทำไมอ่ะ
พี่ลงเดี๋ยวแจ็คลงไอจีโปรโมทน้ำพริกให้เมื่อกี้แจ็คไม่ได้พูดอะไรที่ไม่ดีเลยนะครับ
มึงแค่ภาพนิ่งผมถ่ายวิดีโอให้เลยพี่
อุ้ย อันนี้จบแล้วนะครับ
สองตัวนี้จบแล้วโอเคได้แล้วลองน้ำทำไมนิกกี้
น้ำพริกมึงหวานมาลง
อุ้ย
ท้าทายอำนาจมืด
ยั่วยั่ว
กูกินแล้วอ่ะหืนผมตรงอ่ะหืนน้ำพริกมึงหืนว่ะ
อันนี้ถ้าจะหนักหน่วงอันนี้ขยับให้แล้วกัน
ใครเป็นเบาหวานห้ามแดกอ่ะเข้าใจป่ะ
ขนาดนั้นเลย
ไม่ใช่น้ำเชื่อม
ถ้าแดกของมือกูแดกพันท้าย
โอ้ย แล้วทานใหม่ด้วย ทานไม่ได้ปูด้วย
ไม่เป็นไรรถตามผม รถตามผม
ตี
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ตีแล้ว
ยังไม่ได้นับยังไม่ได้นับ
ไม่ได้พี่
ตีแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
คนละทียังไงวะ
โอ้ย
นั่งเลย เฮ้ย ยังไม่โดนนะเฮ้ยยังไม่โดน
โดนแล้วโดนแล้ว
รอดแล้ว
สัตว์ในละคุณเลย
เนี่ยพอรอดแล้วเนี่ยละคุณกูเลย
หน้าแม่ง มึงอ่านดิทีละคนคนละที
ผมยังไม่โดนยังไม่โดนเดี๋ยวจะเปิดมือให้อร่อยเลย กินแบบล้วนๆข้าวแบบพูนๆแล้วก็พูดไปแล้วโอ้โหน้ำพริกอร่อยมากเลย สามชั้น ทอดเกลือผสมนี่
ตีไปแล้วด้วย
เฮ้ย
เจ็บไหมวะ การลงโทษครั้งนี้มึงเจ็บไหมวะ
โอ้โหพูดภาษาอังกฤษได้คำแล้ว
Yes
no
เอาโดนด้วย
ตายเจี๊ยบ
เจี๊ยบอะไรไทยอ่ะ
ลงไปก่อนเอาเจี๊ยบก่อน
เอาแล้วเก็บไว้สุดท้าย
ยังไงก็ได้ตากูมีอยู่แล้ว น้ำพริกเหรอ
ที่มีลูกเขา
กูคิดว่าไอติมโคน มีแรงแค่ไหนใส่มาเลย
แรงแค่ไหนใส่มาเลย
ใส่มาเลยใส่มาเลย
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจเล่นเลย
ถอยไปหน่อยไทย
คุณจมูก
โอ้ย
วิชาหัวเหล็ก
ไม่มีอะไรแรงน้ำพริก
ไหนครับคนสุดท้ายครับ
มีอะไรไหมมึงอ่ะ
ผมบอกผมจะกินน้ำพริกลุงตอนเที่ยงนี้
พูดตอนไหน
พูดตอนนู้นไงบอกเดี๋ยวผมจะกินน้ำพริกลุงตอนเที่ยง นี่น่ารัก
โอเค ต่อไปครับคนที่สองพี่ไทยครับเบาแรงพี่
เอาละถ้าตีคนทางขวาสนุกมือละ หมุนเลยจ้ะ
ไป อะไรวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยตีทุกคน
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไง
ตีทุก
คน
ตีทุกคนคนละหนึ่งที
แล้วพี่นุ้ยคนแรก
ได้เลย
อาจารย์อยู่แล้วคนนี้
ทำไมมึงอ้วนอย่างวะนี่อนาคตนี่อีก2 ปีเป็นได้2 อย่างนึง
ตำรวจกับทหาร
ไม่เบาหวานก็ความดัน
พี่จะด่าจะว่าผมก็ตีพี่ไม่ลงหรอก
หญิงรักกันให้นานๆอย่าไปทอดทิ้งเขา
เอาเรื่องเกมก่อน
มาเลยน้อง
น่ารัก เอาเสื้อให้น้องด้วยตัวหนึ่งจำได้
เคยให้เสื้อตัวนึง
เกี่ยวไปที่บ้าน
เกือบหมื่น
ใช่
พี่ให้หนูฟรีตัว
รายการที่อะไรทวงบุญคุณกันตลอดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ครับเพราะว่าผมให้เสื้อเอาครับ
เอาไปหนึ่งที
แจ็คอะ
นี่แล้วแต่หางานให้ตลอดตามรายการอะไรก็ละครก็เพิ่งให้เล่นเรื่องหนึ่งไม่เป็นไร
โยนละครให้น้องอีก
โยนละครให้เลย
เขาน่ารัก
มา
ต่อยกันอย่างนี้ไม่มันนะต้องโบ๊ะบ้าบ้าโพแล้วนะ
ได้พี่เพื่อน นี่เจี๊ยบ
มา
ไม่เคยให้อะไรเลยอะไรเลยอะไรเลย
อุ้ย
ต้องจับกันไหมต้องจับกันไหม
ไม่เคยให้อะไรเลย
ไม่ได้ตั้งตัวด้วย
ไม่ได้ตั้งตัวด้วยแล้วไม่คิดว่าหลานมันจะทำ
ต่อไปตามพี่เจี๊ยบครับ
จัดไป
เอาเปลี่ยนข้างหมุนบ้างนะ
1 2
โสดอยู่ทางนี้อกหักก็อยู่ทางนี้ขอคนดีๆยังมีอีกไหมมาเอาใจฉันหน่อยโสดมาทางนี้เหงาก็มาทาง นี้มีไหมค่ำคืนนี้คนที่ฉันรักมา
เฮ้ยเอาแล้วพี่เทียบกับใครนี่
สั่งใครก็ได้
ใครก็ได้
คุณไทยอันนี้
สั่งใครก็ได้คืออะไรวะ
สั่งใครก็ได้คืออะไรยังไง
สั่งใครก็ได้คือพี่เจี๊ยบมีสิทธิ์สามารถสั่งใครให้ไปทำอะไรใครก็ได้ หรือจะสั่งใครให้ทำอะไรก็ได้
เอ้าลุกสิ ลุกเลย
เอากี่ถ้วยเอากี่ถ้วย
ไม่ได้สั่งน้ำพริก
สั่งให้ลงโทษ
หยิบมาหนาๆสองอันสองอัน
บอกมาเลยมา
โอเค
จะเอาให้สนั่นเลย
เอาให้ดังทั้งสตู ตีหัวตัวเอง3 ที
โอ้ยถอยล้อฟรี
ตีหัวตัวเอง3 ที
1 2 3
โอ้ย
ตลกไป
ไม่ได้ฮะไม่ได้
สั่งแล้วนะเนี่ยเขาสั่งแล้ว
แล้วกูก็ตีแล้วถูกป่ะไอ้นี่
เอ้า
ว่าเขาพอใจ
ผมยังไม่พอใจ ผมยังไม่พอใจกติกา
อย่างนี้เนี่ย ไม่แฟร์ไม่แฟร์
ผมไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นอ่ะเปลี่ยนกินพริกเลย
ได้
ไม่เอาตี
เนี่ยเบาสุดนะที่เลือกให้แล้วไม่ต้องแบบหลวนหนึ่งเขาถามไหมแป้งแล้วก็มองหน้าพวกเราว่าพอใจยัง
มีให้เช็คด้วย
แป้งเสร็จปั๊บมองหน้าอย่างนี้อ้าว1 2 3แป้ง
โอ้ย
ดี
ดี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 
ผ่าน
กำลังดีกำลังดี
อ้าวครั้งที่สอง
ยิ้มเต็มอาการ
เฮ้ย
นี่ถีบจริงถีบจริงถีบทำไมก่อน
หมั่นไส้
อ้าวรู้แต่มันโถรู้แต่มันโถ มันไส้ไม่มี
มีติ่มซำ
ไป
นี่เจ็บนะเจ็บนะ
อีกทีนึง
อีกทีนึงอีกทีนึงสุดท้าย
เฮ้ย
โอ้โห เรียบร้อยครับต่อไปครับออสปากดี1 2 3
ยักษ์จะเปยักษ์สั่งใครก็ได้
ออสจ๋าสั่งใครก็ได้อยากเลือกใครในนี้เลือกใครมาคนหนึ่ง
เยี่ยม
อ้าว ลุกไปครับลุกไปครับ
ได้คนแล้วนะครับผมจะให้เจี๊ยบทำอะไร
พริก
พริก
ได้
ให้พี่เจี๊ยบกินพริก
มันรู้จักหรือเปล่าพริกกันไหนให้ชี้
อ้าวชี้ไหนพริกเลือกเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห
เอาไปให้เลย
ไอออส พี่เพิ่งเติมมาพี่เพิ่งเติมมาหมดเลยนะ หมดนี่หรือยังไง
หมดเลยจนกว่าออสจะพอใจ
อุ้ยเอาแล้ว
พี่เจี๊ยบ
เม็ดใหญ่ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเม็ดใหญ่
ใช่
พึ่งแล้วอ่ะทำพี่เจี๊ยบได้ลงคอนะมันเหลืออีกตาเว้ย
โอ้สองรอบเลย
เล่นแรงนะเนี่ย พี่เจี๊ยบเขาน่าสงสารนะเว้ย พี่เจี๊ยบร้องไห้เลยดูดิ
ทำกับเจี๊ยบ
ดูดิ
เผ็ดแน่เลยพี่เจี๊ยบ
ขอโทษพี่เจี๊ยบ
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวออสจะกินแทนเอง โอ้
เศร้าจังเลย
อ้าว โอเค
จบ
แล้ว ต่อไปใคร
ต่อไปพี่แจ็คครับ
เดียว
อะไรสองอันนี้แหละ
กินพริกว่ะ
เฮ้ยตีคนทางซ้ายแน่เลย ตีคน ข้าง
ไง ตีคนข้างซ้าย
ไม่ตีคนข้างซ้ายจริงด้วย
ตีคนข้างซ้าย3 ที
เพื่อนเอง
ตีของเพื่อน3 ครั้งครับเต็มที่เลยครับ
โอเค โอเคต่อไปพี่นิกกี้ครับจัดไป
ตีหัวตัวเอง3 ที
เสียพี่ เออ เอ้ย เอ้ยโอเค ต่อไปครับสุดท้ายพี่นุ้ย
ไป
1 2
มองไปทางซ้ายแล้วก็ตีมองไปทางขวาแล้วก็ติด มองไปข้างหน้าแล้วก็ตีมองไปข้างหลังแล้วก็ติด ติดจนไหลรุงตรงนั้นแล้วมาติดกันจังและฉันละงุดละหงิด
เฮ้ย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 
ข้างซ้ายหน่อย
เฮ้ย
ซ้ายกลับมาที่ข้างซ้าย
เฮ้ยไม่เอาไม่โอ้ย จะรอกินน้ำพริกจตุรงค์
กินพริก1 เม็ดครับ
เล็กใหญ่เล็กใหญ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ผมมีประสบการณ์เล็กใหญ่เผ็ดเหมือนกัน
โอเคดูพี่
ครับ
กินหมดเลยด้วย
เฮ้ยทีเดียว
เออ
ไหน
ดูนี่ดู
โห เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ตลกแล้วตลกแล้วตลกแล้ว
แหมอาจารย์หนุ่ยก็ลีลาเยอะซะเหลือเกินมาฉากเดียวก็ยังโดนน่ะ บริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็มหมดเวลาแล้วค่ะวันนี้ลาไปกับความฮาแบบ unseen
แกนทิชชู่ พูดถึงแกนทิชชู่
ยังไง
แกนทิชชู่คือ
ไปเข้าห้องน้ำในคาเฟ่แล้วมันกดไม่ได้พอมันกดไม่ได้ปั๊บมันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะกูก็เลยม้วนทิชชู่ดึงมาจนหมดเหลือแต่แกนทิชชู่ แล้วทำเป็นช้อน
ตักออก
แล้วใส่ในถังขยะ
แล้วมันตักหมดเหรอวะ
ตักหมดสิก็ตักทีละชุดทีละชุดอ่ะมันมีอยู่3ชุด
เขากินเคนตักกี้ไอ้นี่นั่งตักขี้
วายตายแล้ว